เดี๋ยวเราพาไปดูกิจกรรมกันก่อนค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็ร่วมจิตอาสาพระราชทานนะคะ เฉลิมพระเกียรติค่ะ ฟื้นฟูและก็แก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่ค่ะ ที่คลองตุยงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้นำส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนค่ะ ร่วมฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่าปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงพสกนิกรตลอดจนระยะเวลาที่ผ่านมาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศพระวรกายพระปัญญา พระราชทรัพย์บรรเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เป็นที่ประจักษ์และก็ประทับใจในปวงพสกนิกรก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนค่ะ จากนั้นนะคะ พี่น้องชาวปัตตานีก็ได้ร่วมกันลงเรือเก็บผักตบชวาภายในคลองตุยง และร่วมกันทำความสะอาดบริเวณริมคลองตุยงอีกด้วยค่ะ